งานพาณิชย์จังหวัดตราดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดค่ะก็ได้ลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะไปสำรวจกันที่บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองตราดซอยไร่รังตลาดเช้าค่ะซึ่งเป็นตลาดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดและห้างค้าปลีกค้าส่งค่ะ นางวรัญญาถนอมพันธ์พาณิชย์จังหวัดตราดสำนักงานคุ้มครองผู้ผู้บริโภคจังหวัดตราดรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองตราดได้ลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบการค้าบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองตราดซอยไร่รังตลาดเช้าค่ะซึ่งเป็นตลาดศูนย์กลางค้าเทศบาลเมืองตราดและห้างค้าปลีกค้าส่งจังหวัดตราดค่ะรวมทั้งร้านจำหน่ายทองรูปพรรณเพื่อเป็นการกำกับดูแลให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องประชาชนผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าผลการตรวจสอบก็พบว่าบรรยากาศการซื้อขายค่อนข้างคึกคักเมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะปริมาณสินค้าในภาพรวมมีเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้ามีการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายสินค้าและบริการตามที่กฎหมายกำหนดค่ะโดยเจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์กำกับให้ผู้ประกอบการมีการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดทั้งนี้ประชาชนที่พบเห็นการกระทำความผิดหรือฉกฉวยโอกาสของผู้ประกอบการก็สามารถร้องเรียนได้โดยตรงนะคะที่สายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า กรมการค้าภายในหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดค่ะ ไปดูการสำรวจบรรยากาศการจำหน่ายซื้อเสื้อสีแดงกันบ้างนะคะซึ่งเป็นสีมงคลที่นิยมสวมใส่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ค่ะไปกันที่ตลาดซุยสิริพันธ์อำเภอเมืองจันทบุรีค่ะบรรยากาศเริ่มจะคึกคักค่ะมีประชาชนเดินทางมาเลือกซื้อหาเสื้อผ้าสีแดงเลือกซื้อชุดกี่เพ้าชุดเสื้อคอจีนโดยเฉพาะผู้ปกครองบางรายก็พาบุตรหลานเดินทางมาเลือกซื้อสินค้ามาซื้อเสื้อผ้าถึงร้านค่ะเพื่อเลือกแบบและขนาดที่สวมใส่ได้พอดีกับตัวขณะที่ทางร้านเองก็เตรียมใส่เสื้อผ้าสีแดงมาจำหน่ายหลายรูปแบบด้วยกันเพื่อสนองตอบความต้องการของลูกค้าที่มีกำลังซื้อค่ะนางสาวนพวรรณอรุณรำซึ่งเป็นลูกจ้างของร้านเฟื่องฟ้าสองร้านเจนิสบอกว่าปีนี้ทางร้านยังคงเตรียมเสื้อผ้าหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นชายหญิงมาจำหน่ายให้กับลูกค้าส่วนราคาขยับขึ้นจากเดิมนิดหน่อยเพียง สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ปีนี้เป็นผู้ปกครองที่เลือกซื้อเสื้อผ้าให้กับบุตรหลานนำไปใส่ในงานโรงเรียนและใส่ช่วงเทศกาลค่ะโดยราคาชุดเด็กเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยจนถึงสี่ร้อยแล้วแต่แบบและเนื้อผ้าชุดผู้ใหญ่ก็มีทั้งแบบเสื้อและชุดราคาเริ่มตั้งแต่สามร้อยบาทขึ้นไปจนถึงหกร้อยและแม้ปีนี้สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายประชาชนเดินทางออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้าเพื่อสวมใส่ตามเทศกาลแต่ก็เชื่อว่าหลายคนระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้นค่ะ
ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะคึกคืนกว่าแต่ปีก่อนๆค่ะ มันจะแบบโควิดมันซาไง คนก็แบบเริ่มออกมาแบบซื้อของอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ดีกว่าปีก่อนๆเยอะหน่อย กลัวว่าจะเงียบเหมือนกัน เพราะว่ามันเพิ่งหมดโควิดมันเริ่มซาด้วยใช่ไหมก็กลัวจะเงียบค่ะ กลัวจะมีคนแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มมีคนละ ราคาขายปกติประมาณนี้อยู่แล้วอะค่ะ ใช่ แต่ขึ้นไม่เยอะ
มันขึ้นมาจากเดิมเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ แค่ประมาณสิบถึงยี่สิบประมาณนี้ค่ะ